ร้านข้าวกินครับ แต่ว่ารู้สึกว่าร้านนี้ค่อนข้างจะลึกลับใช้ได้นะครับ มีแอบปลาแซลมอนด้วย อะไรเอ่ย
ตำหลวงพระบางเจ้าตำซั่วเส้นเล็กกากหมูเจ้าเวทีว้าวไหม
ว้าวครับเมนูนี้ว้าว
ว้าวกระท้อนทรงเครื่องเวที
สวัสดียามเช้าที่อำเภอแม่แตงเนาะสวัสดีคุณเอียงเจ้า
สวัสดีเจ้าเจ้านอนหลับสบายมากเพราะว่าเรามาพักที่โฮมสเตย์เนาะแม่ปุป้าปุโฮมสเตย์เจ้าแม่แตงเนาะเป็นสวนเงาะหมดเลยไปที่
ครับ ใช่
ฝากไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเลาะเส้นแม่แตงเจียงดาวชัยปราการอาจจะทะลุถึงฝางเนาะ
ครับ
อาจจะอ้อมไปเจียงไฮ้ฝั่งแม่สายนู่นเนาะเจ้าลอง
ครับ
ลองดูแผนการทริปนี้นะว่าเราจะไปถึงจุดไหนเนาะ
ครับ
เจ้าบรรยากาศหลังฝนตกก็เย็นสบายแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะอุดหนุนเงาะกับแก้วมังกรแม่ไปเอาไปฝากลุงพูนตัวอยู่อยู่นะ
ไม่แน่ใจเนาะ
เซอร์ไพรส์ลุงพูนแล้วกันนะ
ครับ
เจ้าเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านลุงพูนมากบ้านกาดฮาวเจ้า
ครับ
ไปเดี๋ยวไปอุดหนุนเงาะแม่กัน
อ่ะทักทายแม่ปุ๊หน่อย สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีเจ้าก่อน
โอ้โห
ก่อนกลับบ้านนะหรือเดินทางต่อเราจะอุดหนุนเงาะแก้วมังกรแม่ปูเลยวันนี้นะคะติดร่ถไปตัวเพราะว่ากรอบอร่อยมากแล้วก็มาอุดหนุนแม่ได้ที่แม่ป้าปุ๊โฮมสเตย์
ครับ ใช สวนป้าปุ๊โฮมสเตย์นะครับนะ เป็นสวนเงาะที่แบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากๆนะครับ
เจ้า เจ้าช่วงนี้ก็มีผลไม้แม่เอานี่
นี่ดูเงาะ
เอาอุดไปฝากเพื่อนตัว
ครับ <laughs>
อันนี้ ห้าสิบบาทเองเจ้า
โอ้โห ไม่แพงนะครับ
อู้หนึ่งกิโลสดๆเลยรับประกันกรอบหวานเนื้อร่อนอร่อยมากเจ้าเอาสามปุกเลยค่ะแม่
อื้อหือ ครับ <laughs> อุดหนุนอุดหนุนเนาะ
อุดหนุนอุดหนุนไข่มาแม่มาแถวแม่ริมแม่แตงลวดไปปลายแม่มาแอวอุดหนุนได้เนอะ
ครับ ใช่แล้ว
เข้ามาบลึกตะไดเจ้าทางผ่านนอ
ครับ คลิปที่แล้ว
ปักหมุดมาถึงเลย
คลิปที่แล้วก็ฝากติดตามนะ พอดีเรารีวิวให้เนาะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากครับ
เจ้า แก้วมังกรจ้ะแถม
คุณพ่อก็นำผลคุณพ่อสวัสดีครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ
พ่อเอามาปลาเฮาไปลุยสวนทุเรียนมา
ใช่
เจ้าพุทโธอันนี้แอมสามโล
อือหือ
ไปฝากเจ้าหมูตัว
ครับ
วันนี้มีลำไยตัวลำไยพวกตัวไหนคะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
โอ้โห
โอ้บอกเป้งแกนใหญ่ขนาดนี้ว้าว
ครับ
เอาเนี่ยค่ะแก้วมังกรอันนี้กินบะนักบะกินนักบอกค่อยได้ความหวานเบาหวานจะขึ้น
แต่หวานจริงเนาะครับ หวานธรรมชาติเลยครับ
น้ำตาลในเลือด จ้าเอานี่ดีกว่าแก้วมังกรก็มีประโยชน์
อ่ะเตรียมเดินทางต่อเนาะ
เจ้าขายดีขายดีเจ้า
ครับ
เจ้า
แม่
ขอบคุณเจ้า
เจ้านี่
โอ้โหเยอะแยะมากมายครับ
ติดรถไปตัว เจ้าขายดีขายดีเจ้าแม่
เจ้า ขอบคุณเจ้าขอให้
ขายดีขายดีครับ
อ่าแม่เอาฝากเข้าเอาตัวข้าว
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับ
แข็งแรง
กล้องหนึ่งถุง
โอ้โห
ขายดีขายดีค่
คร
เจ้า
ะบายับาย
บ
พูดมาอยู่
มาถึง ลุงพูนมาอยู่เสียดายนะเจ้าอุ้ยเปียกสวัสดีครับนี่แม่
ไม่เป็นไร
ค่ะ
โอ้สบายดีเนาะลุงพูนไปไหนครับเนี่ย
สบายดี ลุงพูนอยู่หน้าวายเจ้า
อ๋ออยู่หน้าหวายป้นไม่ได้อยู่บ้านนี่เนาะ
เจ้า
เสียดายเนาะพอดีมาพักโฮมสเตย์ใกล้บ้านนี่ก็เลยเอาเงาะเอาอย่างมาฝากแม่ก่อนเนาะครับโอ้สบายดีเนาะไม่ได้ปักกับจันเหมือน
อ๋อ เจ้าเจ้า สบายดี
ครับ
บ่เป็นโรคไข้ภัยเจ็บหยัง
อ๋อครับ
แต่เป็นหวัดนิดๆหน่อยๆนี่มี
อ๋อครับโอ้คุณแม่ยังดูแข็งแรงไงเนี่ย
แต่แต่อื่น แข็งแรงหกสิบสี่แล้วเจ้า
หกสิบสี่แล้วเนาะโอ้แข็งแรงไงเนี่ยอ่ะ
เจ้า
เดี๋ยวเราเอาผลไม้มาฝากใหม่กันเนอะ
เจ้า
ครับเนี่ยโอ้เสียดายลุงพูนไม่อยู่ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ามาเที่ยวหากันใหม่ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ
ทั้งสองวันกับท้าจะเข้ามาอยู่ลุงพูนอ่ะ
ก็
โอ้ไอ้เปีย
นี่
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
ลุงพูนมาอยู่เพิ่นไปเป่าแก้วที่เชียงดาวกะ
เจ้า
เพิ่นมานี่พ่องกอ
อ๋อ
มาพ่อง
มาพอง
มาพองสบายดีเนาะพี่ไป
มาพ้อง
สบายดี
ไหนมากี้
ไปยันยาการห้องน้ำนี่อยาก
อ๋อ
อืม
ห้องน้ำ
ครับ
โอ้สบายดี
ห้องน้ำเดิม
อยู่นี่กันสองคน
อันนี้ อันนี้แม่สำเนียงยองก็สำเนียง
สามคน
ยอง
ลื้อเนี่ย
ยอง
อ๋อยองเนาะ
ยองคนแถวนี้คนยองเนาะ
เจ้า
ร้านอยู่ไหนอยู่ตัวนี้ก่อ
ร้านอยู่เดือนไปเวียนปอนก็
อ๋อเปิ้นย้ายไปเชียงดาว
อ๋อ อืมก็
เจ้า
เป่าแก้วแถวปุ้นโอ้ไม่
เลยละอุยเปียอยู่นี่
เจ้า
ได้ปากันเมินคือเติงหา
เจ้า
ครับ
จ้า
มาหนุ่มพูนสวัสดีครับป้า
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ <laughs> อยู่กับสอง
อยู่กันสองคนเนาะ นอนนี่กินได้อยู่เนาะฟันดีอยู่เนาะ
ครับ
สบายดีมีโรค
อ่า สบายดี
มีโรคไข้เจ็บ
มีมีโรคใครไข้เจ็บ
ครับ
มีนิดนึง
แต่เป็นหวัดหน่อยๆนี่มี
อ๋อ
<laughs>
มันก็ธรรมดาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอี้ยงเขาจะเดินทางต่อละเอาผลไม้มาฝากเฮาดีมาภาคที่ใกล้นี่บ่ได้
ครับ
บ่ฮู้โลกันฮู้ก็ไปแอวหา
อันเล่เป็นหยัง
อ๋อ ไปยังเดยวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าไปเอาหาไปเรื่อยๆ
เตอหน้าเตอหน้าเปิดมาแอลหาใหม่
เจ้า
ครับ
เจ้าก็มีหยังฝากค่ะ
ค่ะ เป็นหยัง
มาเป็นยังครับ
ไม่เอาหากันบ่ได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเดินทางต่อเนาะ
อ่า
เจ้า
ครับ ครับก็ใกล้เที่ยงแล้วมาหาร้านข้าวกินครับแต่ว่ารู้สึกว่าร้านนี้ค่อนข้างจะลึกลับใช้ได้นะครับ
เจ้าร้านแซ่บในหลืบหลืบจริงๆหลืบก็คือในที่ลับลึกลับนั่นนะ
ครับ
ร้านดังประจำจังหวัดแม่แตงอีกร้านหนึ่งเจ้าร้านแนว
อำเภอแม่แตง
แม่นร้านดังประจำอำเภอแม่แตงอีก อำเภอหนึ่งเจ้า
ครับปักมาตาม จี พี เอส นะครับน่าจะหมดน่าจะถึงนะครับ ว้าวจะมีร้านไหมเนาะลุ้นกันอีกที
หลืบสมชื่อเนาะ
บ้านตีนธาตุเหรอ
โอ้มีการ์ดน้อยตัว
ข้ามสะพานเล็กๆตรงนี้นะครับ
อีกหกร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เพิ่น
ลุ้นนะครับว่าหมดจะถึงไหมเนาะ เริ่มตุ้มๆต่อมๆ ยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าน่าจะใกล้แล้วแหละ
สรุปหมดบาร์มาผิด
ถ้าหมดพามาผิดก็เอาไปกินในเมืองเถอะเนาะ
ออกไปแหมหลายกิโลอยู่
ครับ
สิบกว่านาที
ลุ้นดูลุ้นดู
ร้านอร่อยเนอะตำส้ม แนวแซ่บ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เอาแล้วจะเจอไหมเนาะ
ๆนี่ไงป้าย
โอ้มีครับมี
ว้าว
โอ้มาถึงอยู่
นี่ไงร้านคน
โอ้นี่ไงโอ้ร้านทำดีนะเนี่ย
ไปเข้าที่จอด
ครับ โอ้โหถึงแล้วนะ ว้าวหมดถึงนะครับ
ถึงดูร้านด้วยบรรยากาศดีมาก
ครับ
โต๊ะหลายโต๊ะเลย วันนี้มีลาบหมูกรอบอ่ะ ปัดโทษเมนูหน้าขนาด เป็นร้อยเมนูพุ่นตามหลวงพ่อบางมี
เมนูเยอะจริงๆ
ตะปะตามข้าวซอยกับมีเจ้า
ครับ
สุกรแปลงกายโอ้มีแต่ละเมนูเนาะ ก้อยแซลมอน ที่สำคัญมีอะไรขายนี่ โอ้ปลาร้าสูตรยำเอาไปทำได้เลย
น้ำปลาร้าครับ
แล้วก็ร้านน่านั่งมาก สวยมากเลยอันนี้เรามาก่อนเที่ยงเนาะ
มีแอบปลาแซลมอนด้วย
ร้อนๆเลยเจ้า
ห้าสิบบาท
น่ากินนะพี่ทิพย์ห่อไปก็ได้นะ
น่าสนเนาะ
น่าสนนะเนี่ยแล้วก็มีขนมขบเคี้ยว
ครับ
ร้านน่ารักมากเลยเจ้าแล้วก็กว้างขวางสะอาดสะอ้านโล่งเนาะแล้วก็มีน้ำสมุนไพรให้กินแต่นะ
ครับ
ว้าวอันนี้หอมขนาดเลยนี่น่าจะน้ำใบเตย อันนี้มันอย่างนอ
ใบบัวบกหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจ
โอ้อันชัน
อ๋ออันชัน
อันชันใบเตยโอ้เป็นมีน้ำสมุนไพรให้กินตัว ดีอ่ะ
มาแล้วเมนูแรกอะไรเอ่ย
ตำหลวงพระบางเจ้าอู้น่ากินมากเลยเยอะเนาะ
ว้าว
Beerทริปเนาะ
ครับ
ตำหลวงพระบางก็จะมีเส้นแบบเป็นเส้นๆคล้ายๆเส้นใหญ่เจ้า
ครับ
ว้าว
อืม
ปลาร้าข้นๆเลยเลยลองมาชิมเนาะ
อีกหนึ่งเมนูครับนั่นก็คือ
ตำซั่วเส้นเล็กกากหมูเจ้า
ครับ
ว้าว Beerทริปจานใหญ่กินหมดก็นี่
อื้อหือ เขา
สองคนเฮา
เยอะนะเนี่ย เราสั่งมาเยอะเลย
เยอะอื
ว้าว ครับ
มแต่ตกแต่งสวยงามมากเลยเนาะ
เมนูที่สาม
ว้าวไหมพี่เบียร์
โอ้โห มีสุ่ม
ไก่ก็อยู่ในสุ่มนะ Beerทริปว้าวไหม
ว้าวครับเมนูนี้ว้าวโอ้เป็นสุ่มไก่เลย
ว้าว พา Beerทริปมาว้าวร้านลับนะ
อื้อหือ
อู้ หอมอ่ะปิดสุ่มก่อนนะแมลงวันอืม
อ่ะปิดสุ่มก่อนครับโอ้โหได้ได้ได้
น่ารักมากเลยอ่ะ
ไอเดียดีเนาะ
ใช่นี่
ครับ อีกหนึ่งเมนูถัดไปนั่นก็คือ
หมูกรอบทอดน้ำปลา Beerทริป
อื้อหือหอม
น่ากินมาก
หน้าตาดูดี
เนาะ
ครับ
มันตกแต่งแบบสวยงามมากเลยค่ะว้าวร้านก็อยู่ที่ลับแต่ก็ปักหมุดถึงนะ
โอ้โห ปักหมุดถึงตอนแรก
เราจะเด้งเพจให้
ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีร้านนะครับ เพราะว่าอยู่ไกลใช้ได้เนาะ อยู่รอบนอกนะครับ
ออกจากเส้นหลักมาเข้ามาประมาณสิบห้านาทีเนาะ
ครับ
ก็จะเจอร้านอยู่ในหมู่บ้านลึกๆหน่อย
ปัก จี พี เอส ไม่ต้องตกใจนะครับ ถึงแน่นอน
ถึงแน่นอน
ครับ
สิบห้านาทีถึงแน่นอนเรามาจากเส้นหลักเลยเนาะ
ใช่
ก็จะปาเราเลาะเลาะเลาะมา
ครับ
เส้นมาแม่แตงอ่ะ
เมนูสุดท้ายนั่นก็คือ
กระท้อนทรงเครื่อง Beerทริป
อื้อหื
ว้าว
อ ครับ
น่ากินก็เจ้าอันนี้กินบะหมดมาเป็นอย่างเจ้าใส่กล่องกลับบ้านได้เลยอื
อื้อหือนะจัดเต็มครับวันนี้
ม จัดเต็มขอโทษนะโอ้โห
ตบท้ายด้วยน้ำปั่นนะครับ
สับปะรดปั่น Beerทริปน่ารักทุกจานเลยอะมันจัดแจงได้สวยงามมาก
ใช่ แนะนำเลยเนาะ
แนะนำเลยเจ้า
คือหน้าตาอาหารดูดีร้านตกแต่งด้วยความสวยงาม เหลือแต่รสชาติต้องมาลองดูนะครับ
โอ้
ว่าจะเป็นไงบ้าง
เจ้าจะแซ่บ
อ่ะ
แซ่บในหลืบสมชื่อหรือเปล่าโอ
ลองลุ้นกันอีกทีนะครับ อื้อหื
้
ออ่ะ ลองดู
จัดตำหลวงพระบางก่อนเจ้า
รสชาตินะ
ตำหลวงพระบางต้องชิมที่นี่เนาะรสชาติเป็นยังไงอืมเปิ้ลมาเน้นหวานกลมกล่อมไข่มากๆน้ำตาลนี่ใช่เลยอร่อยเข้มข้นอืมกรุบกรุบอืมนี่ดีกว่าหมูกรอบทอดน้ำปลาหืม
นี่เด็ดนะหน้าตาดูดีจริงๆ
เนาะสีงามขนาดเบียร์
ดูท่าทางกรอบกรอบนะ
ว้าวจิ้มกับนี่เลยสามรสมันตกแต่งจานน่ารักมากเนาะ
ครับ เห็นแล้วแบบตื่นเต้นเลย
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
ทาน
สิบคะแนน
ครับ นอกจากตกแต่งหน้าตาสวยงามดูน่ากินก็อร่อยด้วยนะอ่ะคุณเองการันตีละ
อืม เหมาะขนาด
ครับ
อืม ตำเส้น ตำซั่ว กากหมู เส้นเล็ก ตำซั่วกากหมู กินกับกากหมูเนาะอืม มีเมล็ดกระถินตัว แนะนำเลย
ว้าว
อร่อยมาก อืม อืมมีผักลวกตัวเจ้า ว้าว อร่อย กลมกล่อม
ลองไก่ครับสุ่มไก่เปิดละ
ไก่ทอดสมุนไพรอือเข้มข้น สีก็เข้มข้นแล้วเนาะเบนเนาะ จิ้มจิ้ม มา ว้าว อร่อยมาก กลมกล่อมเจ้า หมักถึงเนื้อเลย อืม อืมอันนี้อร่อยมากสองอย่างนี้แนะนำเลยเจ้า อืม เข้มข้นถึงใจ อืม ข้าวเหนียว มาไปที่กินด้วยกัน
น้ำกระท้อนอ่ะ
อันนี้ไว้ที่หลัง
โอเค
เจ้า
ครับ
อันนี้เป็นทรงเครื่อง กรอบ
จุกจุกอร่อยแซ่บในหลืบราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยสิบเก้าบาทเจ้าถูกขนาดกินตั้งหกอย่างรวมเครื่องดื่มเนาะพี่เบียร์เนาะ
โอ้โห ครับ
ว้าวแล้วก็อันนี้เก็บมาหมดเจ้ากระท้อนทรงเครื่องห่อกาบเจ้าถ้ามาจากในตัวเมืองเจียงใหม่ก็ประมาณ ห้าสิบนาทีเกือบชั่วโมงเจ้า
เข้าสู่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
จะไปอำเภอฝางเจ้านี่ระหว่างทางเราเจอขายเห็ดป่าข้างทาง
ครับ ครับ
มันจะเป็นเห็ดลมเจ้าอู้เสียดายก็เตือนจะเป็นเห็ดห้าก็น่าจะหมดฤดูแล้วเนาะ
เห็ดป่าข้างทาง
ช่วงนี้ก็มีเห็ดลม
นี่ครับ
เห็ดลม
อ๋อ เห็ดลมเนาะ
ค่ะเห็ดลมค่ะ
เห็ด เห็ดอาหารแบบมีเนาะเห็ดโคน
เห็ดโคนบ่มีค่ะพี่เห็ดโคนมันเขียมเจ้า
อ๋อ
เขียมเนาะ
อ๋อ หายากเนาะครับผมครับ
เห็ดลมมีเยอะ
ส่วนใหญ่เป็นเห็ดลมนะครับ อ๋อ
อุ่น
อ่ะ
ทาง ส่วนมากเป็นเห็ดลมนะคะกับเห็ดแดง
ระหว่างทาง
เส้นนี้ก็ขับรถระมัดระวังด้วย
จะไปฝางนะครับ
เจ้า เห็ดลมเห็ดลม
ขับรถระมัดระวังนิดนึง
ขอขับรถเว้ย
โอ้เห็ด
โอ้เห็ดลม
ห ลังก็ไป
ส่วนใหญ่เป็นเห็ดลมเนาะ
เห็ดลมกับจี
อ๋อ ครับ เห็ดลมเนาะ
ดีค่ะ
สวัสดีครั บ
โอ้เห็ดลมเขากินบ่อยแล้วเนาะว่ามันยังห้อยปุ่นหนาพิธีพุงรู้เนาะ
อะอะไรขายข้างทางไปดูหน่อย
กาแฟสดนะคะขอสักแก้ว
ง่วงนอนใช่ไหม
ง่วง
คนนี้ยังขับรถมาง่วงนอนละ
เจ้ากินข้าวนึ่งมา
อ่ะอันนี้ขายอะไรเนี่ย
ห้อยลงลงตรงตังนี่ยังไง
อ๋อ เห็ดแล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อ เห็ดห้า เห็ดห้า เห็ดห้า
เราแวะซื้อกาแฟสักแก้ว
ห้อยกันตรงนี้เลยแล้วก็เห็ดลม ตามรายทางก็มีเห็ดขาย
มันล้างใหม่ๆเลยเจ้าเดี๋ยวทิพย์
โอ้
โอ้ดอยบ้านเปิดจะมีเห็ดลมเนอะเอาตำพริกลำมาไปปิ้งไปมกเนาะ
ช่วงนี้เห็ดลมเยอะ
เจ้าคุณ สั่งหากาแฟสองแง่ สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ลมแน่นเนาะอ๋อเจ้า
<laughs> โอ้เห็ดเยอะมา
จานคนนี้ด้วยเนาะ
สั่งกาแฟก่อน
เจ้า เอาชาเขียวเย็นหวานน้อย
ดีครับ
ค่ะ
<laughs> สั่งกาแฟก่อน
กาแฟดอยจ้างอะเนาะ
แม่นเจ้า
ดู
อ๋อ
ดู
เห็ดห้าเห็ดไข่
ว้านมขนาดเนี้ย
ครับ โอ้ห้อยถุงๆขาย
นุ่ม มุมขนาด
โอ้มืด ครับ
โอ้โห
โอ้สวยๆเลย
มุม
นี่
มอมอทั้งนั้นเลยเจ้า
แล้วก็มีเห็ดห้าหรือเห็ดไคร้ครับ
ไข่หิบไข่ ภาพนะ โลร้อยหกสิบอะแป้ง
โลร้อยหกสิบบาท
โอ้ถูกอะเนี่ย
ครับ
ไม่อยาก <laughs> แต่พอไปทำไหน
เนาะ อ่ะเดี๋ยวเดินทางกันต่อ
เจ้าเจ้า
อ่ะได้ละชาเขียว
ตื่นเลย
เมื่อกี้ง่วงนอนเนาะ
เดินทางต่อได้
มอคค่าใช่ไหม
แมน อืม
อืม หอมมากเลยกาแฟ
อืมกาแฟโดจาน
นัว
น้องเป็นทรงเลย
น้องก็ชงอร่อยนะครับ ตื่นเลยเมื่อกี้ง่วงนอนครับ อือหือ
เราจะล่อไปเอาเรื่อยๆนะเจ้าตามดอยเส้นนี่เลย
ครับ
ชัยปราการฝาง